สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้ว่านี่น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ topic ในวันนี้ก็คือพลังบุญของคุณในช่วงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตคุณอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังบุญของคุณเป็นอย่างไรคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะเป็น random เนาะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจเปิดมาเจอนะหรือว่าเลื่อน feed มาเจอก็แสดงว่านี่น่าจะเป็นคำทำนายของคุณนะคะเป็นพลังงานของคุณนั่นเองขอดูพลังงานพลังบุญของคุณหน่อยค่ะอืม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยพลังงานบุญของคุณนะคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินช่วงเวลานี้ค่อนข้างบุญแรงบุญแรงนะบุญแรงมีความฉลาดมีความเฉลียวมีสติปัญญาที่ดีมีบุญมีบารมีค่อนข้างสูงนะมันเหมือนกับว่าถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรคุณก็จะเอาตัวรอดได้อย่างกระชับฉับไว นะเอาตัวรอดได้จากปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็มองการไกลเห็นอะไรต่างๆได้อย่างดีหรือเป็นไปได้ว่ามีสติมีปัญญาที่ค่อนข้างมากทีเดียวนะเออพลังบุญของคุณช่วงเวลานี้จะส่งผลให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้ ชัยชนะเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะพลังบุญของคุณจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ชัยชนะหรือเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าชีวิตมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการงานธุรกิจนะหรือว่าความรักก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะเป็นผู้ที่คว้าชัยชนะหรือได้รับชัยชนะในครั้งนี้นะคะการงานถ้าเกิดคุณสอบบรรจุหรือคุณกำลังหางานอยู่มีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณมีโอกาสว่าคุณจะได้งานนะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้รับมันนะหรือถ้าเกิดว่าเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าสอบเลื่อนระดับอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้ถ้าจะสอบเนี่ยในเรื่องของราชการเนาะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะสอบติดสอบผ่านสอบได้คือไพ่ขึ้นพลังงานของชัยชนะคือเป็นเป็นเป็นคนที่สำเร็จอะสำเร็จและได้รับชัยชนะในสิ่งที่เป็น สิ่งที่คุณคาดหวังนะรวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจด้วยถ้ามีคู่แข่งนะมีศัตรูมีคู่แข่งในธุรกิจก็ต้องบอกว่าเขาจะจะสู้คุณไม่ได้อะคุณจะชนะนะคุณจะชนะด้วยสติปัญญาด้วยความแหลมคมของสติปัญญาของคุณนะด้วยความรู้ความสามารถของคุณด้วยความมองการไกลของคุณด้วยความรวดเร็วของคุณนะธุรกิจคุณอาจจะไปได้ไกลกว่าเพราะคุณตัดสินใจอะไรต่างๆได้เร็วนะมองการไกลเห็นอะไรที่มันเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความทันสมัยได้เร็วจับหลักถูกได้เร็วเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะหรือปรับตัวได้เร็วนะ เอ่อปรับตัวปรับปรับปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็วมันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จนะในเรื่องของธุรกิจนะคะเออรวมไปถึงในเรื่องของการเรียนด้วยนะเออมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้สอบติดแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยถ้าสอบแข่งขันอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะชนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าโสดอยู่มีโอกาสถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบใครอยู่มีโอกาสว่า ถ้าคนนั้นมีคนชอบเยอะ มีโอกาสว่าเขาจะมองคุณก่อน เพราะว่าคุณมีออร่ามีเสน่ห์แล้วก็มีมีชีวิตที่แบบเหมือนพัฒนาชีวิตของตัวเองเสมอและตลอดเวลาทำให้คุณโดดเด่นน่าสนใจและมีเสน่ห์น่าค้นหามากๆนะคะเออส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะตัดสินใจเลือกคุณนะหรือ มีโอกาสที่จะตัดสินใจชัดเจนกับคุณแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เลยยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสที่จะไวมากขนาดนั้นนะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอะไรต่างๆแฟนจะยอมนะ <laughs> แฟนจะยอมถึงทะเลาะเบาะแว้งกันงอนกันสุดท้ายเขาก็มาง้อเราอยู่ดีนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณจะอยู่เหนือใครหลายๆคนมีชัยชนะเหนือผู้คนอ่ะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะพลังบุญแรงพลังบุญดีโอ้โหดูสิ มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะติดขัดตรงไหนต้องบอกเลยไม่ต้องกลัวค่ะ มีคนช่วยเหลือเสมอคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลยนะ มีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยด้วยนะ เออใครที่เป็นคนโสดเนาะมีโอกาสได้พบรักต่างวัยด้วยหรือคนเก่าๆอาจจะหวนคืนมาอย่างที่บอกไปสุดท้ายเขาก็แพ้ทางเราอยู่ดีเขาต้องกลับมาง้อขอคืนดีกับเราอยู่ดีนะคุณจะมีชัยชนะเหนือเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือปัญหาอุปสรรคเหนือบททดสอบทั้งปวงนะคุณจะมี ถ้ามีศัตรูก็ต้องบอกว่าศัตรูจะแพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปใครคิดจะเป็นศัตรูใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ไปเขาจะสู้ดวงคุณไม่ได้เพราะพลังบุญคุณดีคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะมีคนช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุน support นะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยอะพลังบุญดีเหลือเกินคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้พลังบุญแรงมากนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเออเนี่ยดูสิ ความรักมีโอกาสมั่นคงสูงมากถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยมีโอกาสเลยจะได้เจอคู่รักคู่บุญคู่ที่สนับสนุนกันไปในทิศทางที่ดีคู่บุพเพสันนิวาสคู่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีคุณเจอแน่นอนส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเขาเลือกคุณแน่ๆมีโอกาสมีงานแต่งมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะมีงานแต่งงานมีงานมงคลสมรสมีโอกาสส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเออส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วงอนกันอะไรต่างๆกลับมาดีกันแน่ๆนะแล้วมีโอกาสที่จะสมรักสมรสด้วยอ่ะมีโอกาสในลักษณะนี้เลยนะคะเออเป็นช่วงเวลาดีๆพลังบุญดีนะชีวิตดีมากเลยทั้งเรื่องของการงานการเงินนะธุรกิจหรือเรื่องของความรักดีทุกสิ่งทุกอย่างดูจากพลังงานตรงนี้นะเผลอๆเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางคนอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคมาก่อนในช่วงเวลานี้อาจจะคิดว่าชีวิตแย่มากๆเลยไม่น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้ว หรืออาจจะคิดว่าไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลยช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยตอนนี้พลังบุญของคุณกลับมาแล้วแต้มบุญของคุณกลับมาสูงขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆทั้งการงานการเงินความรักนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนามีโอกาสที่จะพิชิตชัยพิชิตเป้าหมายตามที่คุณหวังและคุณปรารถนาสุดท้ายอะไรที่จะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ ต้องบอกเลยทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคุณงามความดีของคุณความตั้งใจของคุณในการใช้ชีวิตนะหรือว่าคุณงามความดีของคุณในการสร้างบุญสร้างสร้างบารมีตลอดมา สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณหลังจากนี้ มันจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยหมั่นคิดดีพูดดีทำดีตลอดมา แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด มันก็เลยส่งผลให้การกระทำที่ดีของคุณทั้งการคิดดีพูดดีทำดีและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีเนี่ยส่งผลให้อนาคตชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จประสบ สิ่งดีๆเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารับชัยชนะนะเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจความคิดดีทำดีพูดดีและการเป็นคนดีของคุณนั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆแล้วก็ ไลฟ์ดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย